สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเพิ่มสุขทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เจ็ดนะคะ พี่หนิงพูดมาแล้วทั้งหมดหกคลิป และคลิปนี้เป็นคลิปที่เจ็ด คลิปที่เจ็ดนี้พี่หนิงจะขอพูดเกี่ยวกับการคุยกันในเรื่องของระบบการทำธุรกิจแบบ dropship นะคะ dropship คืออะไร dropship คือการนำสินค้านะคะ ของผู้อื่นนะคะ หรือสินค้าที่เราเป็นสมาชิกเนี่ยแหละค่ะนะคะ มาทำการขาย ขายกันแบบในราคาสมาชิก หรือเราจะขายกันแบบบวกราคาข้างห่อ อันนั้นเนี่ยก็คืออีกเรื่องหนึ่งในการที่เราทำธุรกิจสินค้าโดยที่เราไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้านะคะ แล้วก็คือพูดกันได้ง่ายๆ คือเราคือตัวกลางอะตัวกลางในการนำสินค้าในราคาสมาชิกนะคะ หรือในราคาที่เราจะค้าปลีกเนี่ยไปขายต่อ โดยมีการผ่านจากเราเป็นคนกลาง ขายในราคาเจ้าของก็ได้นะคะ คือขายจากราคาเดียวกันกับราคาโรงงานเลย แล้วสินค้าที่เราส่งให้เขาคือสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ จับต้องได้ราคาดีนะคะ ราคาถูกกินดีกินซ้ำ เป็นสิ่งที่เราจะต้องแนะนำ แนะนำให้ใคร แนะนำให้กับเครือญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ เป็นการขายกันแบบให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้กินสินค้าดี สินค้ามีคุณภาพ ระบบ dropship เนี่ยเราจึงเรียกกันว่าเป็นระบบการขายธุรกิจแบบการนำสินค้าเข้ามาขายในระบบออนไลน์นะคะ ในระบบบอกต่อ ถ้าพี่หนิงคุยกันในเรื่องของคลิปที่ผ่านมา พี่หนิงเคยพูดถึงระบบแบบ Single Level Marketing เป็นการขายแบบหนึ่งต่อหนึ่ง นั่นคือการเริ่มต้นของคนที่เริ่มทำธุรกิจ ใช้วิธีการบอกหนึ่งต่อหนึ่ง เราเรียกกัน Face to Face หรือ Direct Sale ก็คือการขายชั้นเดียว จากนั้นเราก็คัดคนจากการขายชั้นเดียวนั่นแหละค่ะ เอามาส่งต่อในระบบเครือข่าย Marketing หรือ ในส่วนตรงนี้เครือข่าย Marketing ก็คือเรากำลังกำลังจะสร้างระบบเครือข่ายละ ก็คือค่อยๆดึงกันเข้ามา เมื่อเรามีเครือข่าย เราทำระบบเครือข่าย เรามีผู้นำทางด้านธุรกิจ เป็นผู้นำทางด้านธุรกิจ ซึ่งเราเรียกกันว่า diamond ในทีมของเราที่เป็นของบริษัทเพิ่มสุข เราจะให้ diamond ของเราเนี่ยลองดูนะคะว่าลองขายกันแบบธุรกิจ dropship เป็นยังไง แนะนำสมาชิกของเราเนี่ยค่ะให้ขายแบบ dropship dropship ก็คือสมาชิกไม่ต้องสต็อกสินค้า เรามี center คอย support สินค้า ส่งสินค้าให้ปลายทางแทนเราได้เลยนะคะ เรามีสำนักงานใหญ่เพิ่มสุขส่วนสินค้าปลายทางแทนเราได้เลย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในตำแหน่งของ diamond คุณได้เปรียบคนที่มีเป็นสมาชิกมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นระบบการตลาดเริ่มต้นจากการขายเบื้องต้นก่อน กินฟรีมีเงินใช้ กินอย่างไงก็คือกินขายชวน พี่หนิงพูดคำนี้อยู่ตลอดเวลา และคำหนึ่งที่พี่หนิงไม่เคยทิ้งเลยก็คือนกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อน คุณบินที่สูงไม่ได้ ถ้าเกิดคุณทำการค้าโดยธุรกิจซื่อสัตย์สุจริตต่อการซื่อตรงจริงใจ คุณเชื่อไหมคะ คนที่เข้ามาอยู่ในวงการขายเครือข่ายธุรกิจของคุณ เขาก็ทำงานกับเราต่อไป เพราะเขาทำแล้วเขาได้ นะคะเขาทำแล้วเขาได้ได้มากได้น้อยเขาได้ไม่ได้เสีย เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในวงการธุรกิจอาหารเสริมครั้งแรกคือหนึ่งบางคนเข้ามาเพื่ออยากจะได้กินฟรีนะคะบางคนเข้ามาเพื่อต้องการที่จะทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามากินฟรีต้องมีสินค้าที่จับต้องได้นะคะและเป็นคุณภาพขายตัวมันเองด้วยตัวมันเองนั้นพี่หนิงจึงบอกได้เลยว่าสินค้าของบริษัทเพิ่มสุขเน็ตเวิร์กเป็นสินค้าที่มีคุณภาพจับต้องได้ในราคากินดีซื้อซ้ำกินดีบอกต่อ เดี๋ยวเราคุยกันต่อที่คลิปแปดนะคะ